ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
Yes.
พี่อ่าอ่าอ่าพี่สุกัสเดี๋ยวนี้พักแถวไหน
เอ่อเอ่อนนทบุรี
นนทบุรียังมีสำเนียงโคเรียอยู่อืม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 ก็คือนนทบุรีแล้วก็น้องๆมาคุยทักทายทีแนะนำตัวอีกรอบนึงดีกว่าเผื่อนี่เด็กรุ่นใหม่อายุเท่าไหร่ด้วยคือหลายผมหลายคนอาจจะไม่อยากรู้แต่ผมก็อยากรู้ผมคนชอบอยากรู้อายุน้องๆเด็กๆอะไรเงี้ยเออพี่สุกัสไม่เป็นไรเพราะพี่สุกัสแก่เกินไปแล้วมาต่ออืม
ฮะ เอาไว้ทีหลัง
<laughs> พี่สุกัสนี่คือรุ่นตั้งแต่ผมอายุคิดดูดิตอนนั้นผมสิบกว่าขวบอะต้องใช้คำว่าสิบกว่าขวบจริงๆเพราะอายุสิบ สิบห้าตอนนี้คือสามสิบเอ็ดไวไหมพี่
ไวมาก แคนเซิลนะ
괜찮아.
เห็นจ้านะ
괜찮아.
แคนเซิล
ไม่กัดนี่ถ้าทุกคนจำได้เล่นเรื่องอะไรนะเรื่องแรกแจ๋วปะ
แฟนฉัน
อืมเล่นกับผมตอนนั้นเล่นเป็นไอ้หยก
ใช่
ไม่จริงดิพี่โอ้โหแจ๋วใจร้ายคุณชายเทวดาตอนนั้นเป็นละครที่ผม
อ่ะใครจำได้บ้างใครจำได้บ้าง
ผมผมให้ว่าดังที่สุดในประเทศตอน
ดู
ใช่
นั้น
ไหมคุณดูไหม
ใช่
ดูดิพี่อ๋อ
ไอ้
จำได้ว่าน่ะฉากพี่ปงพี่เป้ขับมอเตอร์ไซค์จอดแล้วคุยกับพี่อ้องพี่อ้ำมาโถ
ไม่ดูดูฉากเดียวหรือเปล่าเพราะว่าเป็นห่วงมอเตอร์ไซค์
ไม่ผมดูสองฉากเพราะว่านอกจากจะมีซี
พอใส่ใคร
บีอาร์พันแล้ว
พอใส่ใคร
ผม
นี่ไง
ตอนหลังเนี่ยคือผมมอไซค์
เอานี้แต่ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะว่ามอเตอร์ไซค์คันที่พี่เป้ขับเป็นของคุณอ่ะ
อ่า อ่าคันแดงดำเนี่ยเป็นเป็นของผม
ผมรู้แต่ว่ามันล้ม
อ่าใช่มันล้มมันล้มรถผมนั่นแหละ
เพราะว่าพี่เป้ก็ไม่แข็งไงขี่ไม่แข็ง
เออไม่ไม่ไม่ล้มช้าๆตอนเหมือนเหมือนเหมือนว่าแบบเวลารถไอ้พวกนี้เวลาช้าๆมันจะล้มง่ายแต่ถ้าพอขับไปแล้วมันง่ายมันแต่ว่าเวลาตอนนั้นผมตัวจิ๋วเดียวนะสิบห้าตัวอย่างเงี้ยแต่ผมชอบขับ
มันหนักมันหนัก อืม ขี่ไหวได้ไง
ไว้ดิพี่คือตอนนั้นเอาหล่อไว้ก่อน
แล้วคุณร้องไห้ไหม
ไม่ร้องไม่ร้องผมไม่ไม่ห่วงรถอะไรอยู่แล้วตอนนั้นก็หลังจากนั้นก็เลยเป็นฮายาบุสะที่เข้าฉากต่อแต่ว่านั้นเป็นของใครไม่ทราบเหมือนกันนะนะ
อืม
มันจะยี่สิบปีนะไวมากๆตอนนั้นเป็นละครที่ดังสุดในประเทศไทยนั่นแหละเพราะว่าไปไหนคือมีแต่คนพูดถึงแจ๋วใจร้ายเป็นเป็นเรื่องที่พี่เป้แบบดังมาก
ใช่
ใช่
แจ้งเลย
โอ้โหแล้วพี่เป้ตอนนั้นเท่มากแล้วพี่เป้ชอบขับรถกระบะผมยาว
ผมยาวแบบเป็นพระเอกคนแรกที่ผมแบบยาวผมยาวๆ
พี่เป้วงเสลอนั่นแหละ เป็นมือกีตาร์ที่ที่แย่งซีนนักร้อง
จริง
ตลอดเวลา <laughs> คือเวลาสาวๆไปเพื่อนๆผมไปคือไปกรี๊ดพี่เป้กันแต่ว่าพี่ๆเขาเขาก็น่ารักน่ารักกันมากนะวงเสลอ
อืม ใช่
มีหลายเพลงใครๆก็ไปติดตามได้พี่เป้นะอ่าต่อให้น้องๆแนะนำตัวผมพามเยอะไปแล้วมาต่อ
สวัสดีครับผมซันครับผมฝากตัวด้วยนะครับ
อายุไหนนะอยากรู้ของอีกทีนึง
อายุยี่สิบสามครับผม
หน้าเด็กมากเลยนะอืม
เขาเด็กๆกันทั้งนั้นเลย
ขอบคุณครับ
เออเราไหวไปแล้วคุณปูอืมมาต่ออืม
ครับสวัสดีครับวินนะครับอายุยี่สิบสี่ครับ
ต้องบอกว่าวินนี่คือแบบหน้าตาแบบเมียกันรักมากนะคือแบบว้าวยี่สิบสี่ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ก็เป็นนักกีฬาครับแล้วก็
ไอ้ยะเรามาทายกันดีกว่าผมว่าไม่มีใครทายถูกนักกีฬาอะไรอ่ะคุณปู
อ่า
วิ่ง
ไม่ใช่ครับวิ่ง
ไม่ใช่ตีกอล์ฟแน่นอน
ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
สนุก
ผมว่า เฮ้ยผมผมผมเดาไม่ออกจริงคือแบบว่าบางคนที่เป็นสไตล์เนี้ยบางคนเป็นสไตล์แนวแบบว่าใช้ใช้แรงเยอะด้วยนะ
อืม
เออ เฮ้ยมีกล้ามด้วยเหรอ
โอ้ย
ขออนุญาตนะ
เหลวหมดแล้วครับพี่
เป็นลูกเลย
สู้สู้สู้
ยกน้ำหนัก
สู้พี่แน็กไม่ได้ครับ
ไม่ใช่ยกน้ำหนักแน่นอน อ่ะเฉลยไปเลยดีกว่า
อ่าครับวินเล่นฮอกกี้น้ำแข็งนะครับผม
ว้าวโห เฮ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ยังชนกันแรงอยู่ป่ะ
ชนกันแรงครับ
แต่ก่อนผมจะบอกให้ยุคผมอะที่ผมเล่นแต่ก่อนผมเนี่ยฮอกกี้เฮ้ยแต่ก่อนผมสิงอยู่เอสพนาทุกวันลุก
อ๋อ รัชดาใช่ไหมครับรัชดา
อยู่ทันเปล่า
รัชดา
อ่ะคือตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าอ่ากีฬาเนี่ยคือแต่ก่อนไปเล่นกันคืออยู่ที่เอสพนาก่อนสแป๊บมันปิดก็เลยต้องไปที่เซนเก้า
อืม
แต่ว่าถ้าตามจริงอ่ะพี่เนี่ยเล่นตั้งแต่ยุคไหนรู้ป่ะ
เพื่อนๆกดตะกร้าด้วยนะคะ
พี่กบอะครับ
ไม่ใช่
จ่ายเงินด้วยนะคะ
ไดโนเสาร์อ่ะ
ไดโนเสาร์เลย
ไกลไป ผมเนี่ย ยุคสำโรง
อืม
อิมพีเรียมสำโรง
สำโรงยุคนั้นนี่คือ
เก่ามาก
แม่งมาหนาวมากเลยนะแล้วก็คือสำโรงเมื่อไหร่แล้วก็มาใกล้บ้านหน่อยก็อิมพีเรียลลาดพร้าว
น้
ไม่เห็นทำท่านี้นึกว่าโดนไฟช็อต
เป็นยุคที่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ำอืม
เออคือต้องบอกว่าสำโรงนี่ควันออกปากเลยไม่ไม่เหมือนอะไรที่ตอนตอน
ต้องบอกว่าตอนนี้ผมประจำอยู่สำโรงด้วยพี่
อ้าวตอนนี้อยู่ประจำอยู่สำโรงเหรอ
ใช่คือทีมแบบทีมสโมสรนะอยู่ที่สำโรง
ผมอะชอบมาก
ยังมีลานอยู่นะครับ
ตอนเวลาที่แบบว่าช่วงที่ว่าเขาขับรถ
อ่า
อ่าคือสำโรงตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่ใช่ไหม
ยังเปิดอยู่ครับ renovate แล้วสวยมาก
สำโรงนี่คือใหญ่ผมให้ว่าใหญ่ที่สุดแต่ก่อนเนี่ยได้เป็นแทบจะที่หนึ่งเลย
ใหญ่ใหญ่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
ตอนนี้ยังเป็นที่หนึ่งอยู่ไหมหรือไม่ละ
คนเยอะด้วยนะ
ตอนนี้มีหลายที่ที่ใหญ่มาเหมือนกันแล้วครับ
อ่าแต่ก่อนเนี่ยสำโรงเนี่ยแทบจะเกือบที่หนึ่งของเอเชียเลยหรือสักอย่างเพราะว่าเป็นเป็นที่แบบเล่นเล่น
ใช่ใช่ใหญ่
ของไทยอ่ะ
ไอซ์สเก็ตที่ใหญ่มากโหไม่ใช่ของไทยพี่ของระดับแบบไอ้นี่เลยเพราะว่าที่สำโรงใหญ่มากนะครับผมแล้วก็มาเปิดแล้วก็เด็กอินเตอร์ไปเล่นกันเยอะคือที่เอสพนาด
ใช่
นั่นแหละแต่ว่าสักแป๊บหนึ่งก็ย้ายไปที่เซนเก้าแต่ว่าตอนก่อนยุคนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ที่มีตลอดเลยคืออะไรรู้ป่ะพอเล่นเสร็จต้องนัดต่อยกัน
เซนเก้า
ผมก็อยากรู้ว่ายุคนี้มันหายยัง
ไม่น่ามี
ก็ยังมียังมีอยู่ครับยัง
อ่ะยังมี
มีเหรอ
มียังมีครับ
ยังมียุคนั้นเป็นไรไม่รู้คือชนกันตรงนั้นเสร็จอะ
อ๋อเล่นสเก็ตเนี่ยนะ
ต่อยเลย
ต้อง
แล้วก็
ต่อย
ชนกันมีเรื่องเลย
ไม่มีใครห้ามผมชอบกีฬาอันนี้อย่างหนึ่งคือคุณห้ามห้าม
ใช่
ใส่กันตรงนั้นเลยพอเล่นเสร็จปุ๊บต่อยกันเลยเออไม่ไม่ดีไม่ดี
แล้วคุณมีไหมคุณมีไหม
ไม่มีผมเรียบร้อยเออพอออกจากตรงนั้นปุ๊บอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วแหละเออ
ไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ต่อยกัน
เออ แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังเดี๋ยวนี้ก็ยังชนกันแรงอะไรอยู่
ชนกันแรงครับ
เออคือใครที่เล่นกีฬานี้ได้อ่ะแป๊บนึงถามก่อนว่าเคยหักส่วนไหนมาหรือไม่
เพิ่ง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 มาเลยครับ
ตรงไหน
เข่าครับ
ยังไงเล่าให้เขาฟังหน่อย
ก็คือเพิ่งกลับมาจากแข่งเลยครับเดือนสามได้แชมป์ด้วยนะครับผมเป็นชิงแชมป์โลก
อ่า อ่า โอ้ครับผม
ใช่ ก็โดนชนที่เข่าเหมือนแบบเข่าสวนกันเงี้ย
อ่า คือผมชอบการตั้งใจชนกันอะ
ใช่มันมัน
คือตั้งใจเล็งเลยใครมันแข็งแรงหน่อยนะสิ่งตอนนี้แข็งแรงฮะวิ่งซัดเลยเก่งตัวปั๊บชนตึ้มไอ้นั่นปิวว้าบไปนู่นเลยเออแต่ว่าแก่แล้วตอนนี้ถ้าไปกระลูกกระเลี้ยวไม่เหลือ
ใช่
น่าจะนานกว่าจะหาย
<laughs> โอ้ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ยังได้อยู่
ไม่ได้ไม่ได้เลยแล้วโอ้โหไม่น่าเชื่อนะเดาเดาไม่ถูกจริงๆโอ้โห
อันนี้ก็เป็นนักกีฬาทีมชาตินะ
ทีมชาติ
เพื่อนๆคะฝากเพื่อนๆอีกห้านาทีจะมี
อ่ะฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อย
flash sale นะ
อ่ะ
ไปด้วยแล้วก็กดไปด้วยได้
เออผมผมชอบฟังอีกหน่อยเล่าให้เขาฟังหน่อยว่าว่าเป็นยังไงบ้างเข้าใกล้โต๊ะหน่อยนะว่าแล้วเอออ่ามาอยู่นี่
ได้ครับได้ครับได้ครับ เอาเอาเรื่องไหนครับเรื่องเจ็บใช่ไหม
เอาเรื่องนี้ก่อนว่าคือชนท่ากระเด็นไหม
กระเด็นครับถ้า
เออใครใครกระเด็นแรงกว่ากัน
ผมครับคือมันเป็นมันเป็นเหมือนแบบตั้งใจทำให้เจ็บอะไรเงี้ย
เออ คือตั้งแต่ที่ผมบอกไงคือสิ่งที่มาพี่ซัดซัดวิ่งแล้วเราเห็นแล้วไอ้นี่ตัวเล็กอ่าไอ้นี่ตัวเล็กส่วนเราอ่ะกล้ามเนื้อแข็งแรงกว่าพอใกล้ใกล้กันปุ๊บผมแม่งเก่งอย่างนี้เลย
อ่า ใช่ใช่
ตั้มคือไม่เป็นไรอยู่แล้วอ่ะเออ่ใช่แต่ส่วนใหญ่ผมไม่เคยหักแต่ว่าคนอื่นเนี่ยหักหลายส่วนส่วนใหญ่นิ้วหัก
ใช ใช่ อืม อืม
หักหลายส่วนอ่ะอันนี้เคยเคยมีกี่กี่หักบ้าง
สเก็ตบาร์อะไรอย่างงี้ ก็มีไหล่หักไหล่แบบไหล่หลุดเลยอะ
อืม อะไรคือเป็นส่วนที่เราใช้ชนกันเยอะที่สุดเวลา
ใช่ไหล่ไหล่เนี่ยจะโดนเยอะ
คือเข้ามาปุ๊บถ้าผมเล่นกับเจ๊ปูนะผมจะเล้งเนี่ยปากซอยเลย อ่าอย่างงี้อืมอ่ะล่าสุดไปแข่งที่ไหนมา
อืม ไปแข่งที่ประเทศคีร์กีซสถานครับ
ว้าวอยู่ตรงไหนวะพี่
ใช่
ที่ไหนมากัน
อยู่โซนแบบมองโกเลียคาซัคสถานอะไรเงี้ยครับ
อ่าชนะ
ใช่ ชนะที่หนึ่งครับ
ว้าว
ว้า ว แต่เจ็บกลับมาครับ
แต่แต่เจ็บกลับมา
ใช่
คุ้มคุ้ม
หัก หักหรือแตก
ฉีกครับเอ็นฉีกครับเอ็นฉีกสองจุด ครับ
ข้อเสียก็คือหลายเดือนกว่าจะกลับไปเล่นได้เหมือนเดิมแต่แล้วแต่คนด้วย
อืม
แต่นี้เขาสมานเร็วมาก
ใช่เพราะเพราะผมมีตัวช่วยดีๆครับ
อืม อะไรครับผมอ่ะ
พูดอย่างนี้ก็ต้องเข้าแบบ
อ่า อ่า
ใช่ครับ
อ่า
วิตามินครับผมเป็นเม็ดฟู
อ่า อ่า
แบรนด์ Seven Days ครับ
อืมโอ้โห
สีฟ้าตรงจุดครับผม
สุดยอดลูกค้ารักตายเลย
ใช่ ตอนแรกผมกะเดินกลับมานี่เดินไม้เท้ารถเข็นเลยนะครับ
เออ
จริงอันนี้เรื่องจริง
อ่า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 ระยะเวลาเท่าไหร่นะ
นี่นี่ยังเจอทุกคนอยู่นะครับ
กี่นานเท่าไหร่แล้วนะ
โอ้ย
ไม่นานเลย
ไม่นานเลยครับ
โอ
ยังไม่
้
ข้ามเดือนดีเลย
เดือนครึ่งได้มั้ง
อ๋อ
อืม
ผมก็กินอันนี้แบบกินน่าจะช่วยเยอะเลยกินทุกวัน
โอ้ ครับ
นี่ตอนนี้นี่สบายแล้วครับเดินสบาย
สบายแล้วเออ เออ
ขาไม่เป็นไรนะ
เออ
เป็นที่ลิ้นแทน
ลิ้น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 เปรี้ยนิดหน่อยครับ
ตัวไหนตัวช่วยเรื่องนั่นบ้าง
เมื่อเมื่อกี้มันติดเมื่อกี้มันติดสเปนมานิดหน่อย
ช่วยลิ้น มีไหนช่วยเรื่องลิ้น
แล้ว
ติดสำเนียงสเปน
เปรี้ยว
แล้วจะมีแข่งอีกเมื่อไหร่บ้าง
ครับ ครับก็จะมีทีมชาติก็จะมีปีหน้าเลยครับ ปีหน้ามีสาม สามทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆ ก็คือมีชิงแชมป์โลกหนึ่งอันเป็น
อืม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 
World Champion ช่วงประมาณเดือนสามครับ แล้วก็จะมี สิ่งที่แบบคนประเทศไทยเนี่ยดูดูกันบ่อยมากก็คือซีเกมครับ
อ่า
อืม
ใช่ซีเกมมารอบหน้าจัดที่ไทยด้วย ก็รบกวนแฟนคลับพี่แน็ก
อ่าฝากเพื่อนเพื่อน
ช่วยไปดูช่วยไป support ด้วยนะครับ
แฟนแฟนแฟนกับน้องๆด้วยก็ลองเชียร์กันได้ครั้งหน้านี่ส่วนไหนหัก
เออไม่ไม่ไม่เด็กไม่มีครับ
อ่าไม่มีดีที่สุดเพราะว่าการกระดูกกระเลี้ยวมันผิดพลาดหักเอ็นชงฉีกมันรักษานานบางคนนี่ผมบอกให้ว่าอาจจะต้องหยุดเล่นเลยถ้าหักแรงเกินก็คือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพื่อนๆฟังเพลินๆได้ flash sale มาแล้วนะคะ
อ้าว flash sale มาแล้วขอบพระคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
เอาจริงไม่มีหรอกผมอะเล่นอะไรเรื่อง ชอบไปดูสาว สาวที่ไอซ์สเก็ตอะผมจะบอกให้อย่างงี้
อย่างนี้
<laughs> ต่อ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 เออฮะไม่มีไม่มีไม่มีดูเฉยดูเฉยเกาะกระจกดูเวลาเวลาเกาะกระจกดู อีกเรื่องนึงนะที่ผมอยากฝากนะพวกพวกแต่ผมมันผ่านมาแล้วผมไม่โกรธนะสิ่งที่เวลาคนเกาะกระจกนะพวกนักฮอกกี้ชอบทำเลยว่าแม่งตีลูกมากูตกใจหมด
ตีลูกใส่ตีลูกใส่
เป็นไรไม่รู้พี่อันนี้เป็นจริงๆต้องยอมรับว่าเป็นจริงๆหลายหลายคนแต่ว่าก็คือไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยกูผมรู้สึกว่าเป็นสีสันดีที่เวลาเราไปยืนยืนส่องอยู่
ใช่ ใช่ มันจะโดน
ตุ้มหูพี่แล้วกระจกมันอยู่เงี้ยแล้วเราก็หน้าอย่างเงี้ยโอ้โหไอ้ลูกลูกอะพอตีมาใส่กระจกเสียงดังมากแล้วคือบางคนแม่งช็อกหงายท้องไปเลย
อืม
เออเดี๋ยวนี้ยังมีตีอยู่ไหม
ก็มีบ้าง
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
อย่างเมื่อกี้พี่แน็กบอกว่าชอบไปดูสองสาวใช่ไหม
เออเออ
งั้นเดี๋ยวรอบหน้าผมชวนพี่ไปด้วยนะครับ
ไปไม่ได้แล้ว
จะส่องออกมาครับ
ไปไม่ได้แล้ว ไปไม่ได้แล้ว ไปไม่ได้แล้ว
โอเคโอเค
เออโอ้โหพี่โอ้ยอยู่ขนาดนี้เลยเออเออ ชอบการที่แบบยังไม่ได้กด enter แต่แปลแปลทุกเรื่อง
แปลแล้ว
แปลแล้ว
แปลเก่ง
แปลอะไรปุ๊บโอ้ตาย เตียเตียขอบขอบคุณเตียมากต่อก็เป็นว่าใครที่อยากไปเล่นกีฬาฮอกกี้ต้องเริ่มต้นยังไง ซื้อไม้ฮอกกี้ก่อนไปต่อเออต่อต่อน้องมาค่ะมาต่อเออสวัสดีครับ
เพื่อนๆคะดูในตะกร้าได้นะคะ ตอนนี้ราคา flash sale เหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเองนะคะ
ถูกมากถูกมากตอนนี้คือช่วงเวลากี่นาทีที่มีทั้งหมดกี่นาที
หมดให้แล้วนะ สิบห้า นาทีค่ะ
สิบห้านาที
อ่านาทีสุดท้ายของ flash sale
ใช่ซื้อห้าจะได้ไปอีกหนึ่งเลยนะคะ เลือกได้เลยมีรสวิตามินรวมหรือรสส้ม แล้วก็จะมีตะกร้าที่เป็น
สรุปให้เขาให้เขาเลือกรสอะไร
พูดเหนื่อยๆชงกินสักแก้วดีคะ
ไม่เป็นไรปูเดี๋ยวเขากินพวกนี้ไม่ค่อยช่วยหรอกเขาเส้นเลือดเขาต้องไปเสริมด้วยอะไรสักอย่าง <laughs> ต่อมาอ่ะใครที่ฟังมันเพลินก็กดสั่งซื้อในตะกร้าด้วยด้วยขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุนมากคือวันนี้จริง ๆ เป็นเป็นสิ่งของที่ไม่ได้ขายง่ายนะครับผมต้องต้องยอมรับจริงๆแล้วทุกคนที่เปิดใจให้ก็ต้องขอบคุณมากๆ แล้วทุกคนที่อยู่ฟังผมพร่ำจนจบเนี่ย <laughs> มีหลายคนด่าหลายคนแหละแต่ก็ไม่เป็นไรผมชอบท้าทายคำด่าดูอ่ะต่อ เฮ้ยเปิดวาร์ปยังไงให้ช่องไม่บินมี TikTok ไหมแต่ละคน
มี
อ่าเอาเป็นว่าทุกคนยกเว้นพี่สุกัสมา
ฮะ
อ้าวเอาบอกเข้าไปก็ได้ช่อง TikTok
เออ
ครับ ก็ผมลินสาลีนะฮะก็ช่อง TikTok ผมก็ X R I N X S ครับผม
โหสำเนียงผมยังไม่ทันเลยขออีกทีนึงขอสำเนียงแบบชัดๆอ่ะ
ฟรานสกิส
อ่ะ
อ่าครับก็สำหรับช่อง TikTok ของลินนะก็คือ X R I N X S ครับ
X R I N
X S
X S Superman อ่าโอเค
น้องซันบอกไปยังเมื่อกี้
ไม่ไม่
อ๋อของของผมเป็นอ่าราวิสุทธ์เว้นวรรคแล้วก็ซัน R A V I S U T แล้วก็เว้นวรรค S O N ครับผมและที่สำคัญนะครับ พวกเรามีไลฟ์ที่ Seven Day ด้วยทุกวันเลย
ทุกวันคือมานั่งรวมกันทุกวัน
ไม่ไม่แยกกันคนละวันคนละวัน
เป็น เป็นวันครับเป็นสีอ่ะอย่างของซันจะเป็นทุกวันพุธนะครับ ตั้งแต่พุธนี้เป็นต้นไปเลย สาม เดือนเต็มๆยาวๆเจอกันได้ทุกวัน
งั้นงั้นบอกบอกบอกเพจหลัก
น้องๆด้วยนะคะ
Seven Day หน่อยดีกว่าเพจหลัก Seven Day ทาง TikTok เหรอ
ใช่ครับ
พี่พี่สุกัสบอกหน่อยพี่สุกัสพูดรู้เรื่องสุด
เป็น Seven Day นะครับ Seven Day Thailand นะครับ ฝากกดติดตามด้วยทางช่องทาง TikTok นะครับ ในทุกๆวันเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ก็จะมีไลฟ์นะครับ ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มจนถึงสามทุ่มนะฮะ
ไม่ลองไม่ลองสองทุ่มถึงตีสามนะโคตรเหนื่อยเลยลองดู
ยาวเกิน นะฮะ ก็ฝากเข้ามาสนับสนุนด้วยน้องๆทุกคน
ก็ ก็เป็นว่าใครไปติดตามแล้วพอเข้าไปดูในเพจของ Seven Day ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็ลองขอ
คือน้องๆ
ช่องทางติดตามดู
จะเวียนไปเวียนมาอยู่ในช่องใช่ไหมคะ
อืมมาต่ออ้าวคุยไปแล้วนี่หว่านานสุดด้วยลืมมาโอ้โห ตัวสูงสุดเลยร้อยแปดเท่าไหร่ขออีกทีหนึ่ง
เจ็ด
ชื่อเดวิดครับ สูง ร้อยแปดสิบเจ็ด ครับผม
สุดยอดดูดิ การสูงนี่คือสำหรับผมนะใครบอกว่าไม่ต้องคิดมากผมบอกว่าใครสูงโชคดีมาก เวลาไปออกงานแล้วเพื่อนๆคิดดูอ่ะพี่กัสมายืนดิอ่ะมึงดู ดูแม่ทัพมึงเด็ก
ตกหลุมอ่ะ
ตกหลุมอากาศ
หลุมรัก
หลุมอากาศเจ๊เออ
ฉายาจีราฟ
จีราฟอ่าเพราะว่าตัวสูงมากต้องบอกก่อนว่าคือไม่ได้สูงเนี่ยเอาหน้าใกล้ๆหน้าใกล้เขาเหมือนฝรั่งมากเป็นลูกครึ่งอะไรเนี่ยขอถอดอ่า
ไม่ได้ ต้องไม่ได้
ขอขอถอดแว่นถอดแว่นเนี่ยเออคือจะบอกให้ว่าหน้าใกล้ๆเนี่ย ฝรั่งเลยนะครับ
เออ
ไว้ทำไมฝรั่งโอ้โหอย่ามองกันดิเฮ้ย
โทษครับขอโทษครับ
ไอ้หน้าหวานอย่าเพิ่งไม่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 คือคือให้เห็นหน้าใกล้ๆก่อนว่าแบบว่าคือแบบ คือพอถอดแว่นปุ๊บเป็นหน้าฝรั่งเลยเออ
ลูกครึ่งครับลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอะไรอ่ะ
ลูกครึ่งอังกฤษครับ
ไหนลองพูดภาษาอังกฤษแบบสไตล์เรา
อืมอ่ะ
Hello my name is David ครับผม นี่มันต้องแนวนี้
อืมตาเราเนี่ยสีน้ำตาลนะเนี่ยเฮ้ยหวั่นไหวเว้ยเอ้ยหยอกหยอกหยอกอ่ะก็อ่ะเราเราฝากอะไรบ้างอ่ะฝากหน่อย
ก็เดวิดก็เหมือนกันนะ
อ้าวว่าอีสานได้ด้วยอ้าวกามินกามินมาให้ you teach อีสานกามินกามิน like อีสานอ่ะอ่ะอ่ะให้คุยกันอ่ะ you you เลยนี่ you you สอนกันสอนกันคุยกันคุยกัน
เม็ดฟูครับ อันนี้เม็ดสีเม็ดสีส้ม
เอาช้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 าๆใจเย็นช้าช้าๆอ่ะ
แม่สีส้ม
เออเออ
เม็ดสีส้ม
แม่สีส้ม
ถูกต้องครับผม
อ่ะช่วงนี้ขอแป๊บนึงคุยกันแป๊บนึงสนุกสนุกเออ
โอเคได้ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าตัว
เอาอีสานนี่
อีสาน
เออ
sorry ครับผม
อ่ะ
บอกเลยว่าตัวนี้เฮ็ดมาจากส้มครับผมสกสกัดสกัด
อ่ะ you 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 speak follow เลยเออ slow slow เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะโอเคครับผม เม็ดฟู
แม่ฟู
กินส้ม
กินส้ม
บอกเลยว่า
บอกแล้วว่า
กินแล้ว
กินแล้ว
ผิวกระจ่างใส
ผิวกระจ่างใส
กินดีแน่นอน
กินดีนะน้อง
แน่ได้แล้วครับผม เก่งครับ เก่งสุดยอดเลยครับผม
แกงสุยาลาพะผม
โอ้โหอ่ะเรามีช่องช่องทางติดตามอะไรบ้างบอก อันนี้อายุไหนอายุไหน
อายุ สิบเก้า ปีครับ
สิบเก้าโอ้โห
นี่เด็กสุดเลย
โดนโดนโดน
โอ้โห
เว้ยนี่เด็กมากนี่ eye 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 very color very สวย สีเดียวกันเลยเนี่ยถ้าถอดคอนแทคได้เป็นสีน้ำตาลเดียวกันเลยเออ
brown color
นี่พี่คิดดูดิสิบเก้ายังหล่อขนาดเนี้ยถ้าพอตอนที่แบบว่ายี่ห้ายี่หกหรือสามสิบเนี่ยผมบอกเลย
ทรงดี
สาวๆกดติดตามก็ อะไร อ่ะฝากช่องทางติดตามก่อน
ครับก็เดวิดมี TikTok ครับผมชื่อว่าเดวิดจุดกวินครับ D A V I D จุด K A W I N ครับผมชื่อเดียวกันกับ ไอ จี เลยครับ
ใครจดทันบ้าง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่องช่องผมพร้อม ช่องผมพร้อม เออ ขออีกทีนึงเอาแค่ชื่อช้าๆ เอา TikTok เอา TikTok
D A V I D จุด K A W I N ครับ
อืม
ใช่เดวิดจุดกวินครับ
อ่ะอ่ะขอขอเบสเดี๋ยวเขารู้หมดไอ้เบสแป๊บนึงเอานี้ก่อน
ครับ
อ่ะอันนั้นอันนั้นชอบฮอกกี้แล้วเรามีกิจกิจวัตรประจำวันอะไรอีกบ้าง hobby hobby ที่ชอบ
เคยเป็นบอยแบนด์มาก่อนครับ ชอบชอบร้องชอบเต้นครับ
โอ้โห ต้องโชว์แล้วล่ะ
ว้าว เอาเอาผมผมไว้วิธีที่ดีที่สุดของแขกรับเชิญเวลามา คุณเต้นเพลงอะไรถนัดที่สุดและชอบที่สุด
เปิด
อย่าเพิ่งดิให้เขาตอบก่อนดิเจ๊อ่า
เอาจริงเต้นแทบได้เกือบทั้งหมดเลย
อ่ะไอ้เบสมึงเปิดที่ยากสุดมาเดี๋ยวก่อนขอคุยแป๊บนึง
อ่าได้
ต้องบอกว่าเอาจริงพอมองมองหน้าข้างน้องแล้วเนี่ยไหนลองเหมือนพี่เป๊กมาก เหมือนพี่เป๊กดีเจเหมือนพี่เป๊กดีเจมาก เออเฮ้ยหอบอะไรวะเออ
ไม่ได้หอบครับ
เออ คือนี่ขนาดหน้าไม่แบบเต็มรูปเต็มวัยนะ ผมเชื่อเลยว่าสาวๆเตรียมกรี๊ดกร๊าดได้เลย เออโอเคพอแล้วเดี๋ยวหล่อเกินกู เออต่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 อมา มา อ่าติดไมค์เลย
ครับผม
อืมอันนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดครับผม
มีเด็กเด็กๆทั้งนั้นเลย อืมชอบอะไรบ้างถามอื่นก่อนอื่นเลย
เด็กๆพี่ปูชอบ
เด็กๆพี่ปูชอบแม่อ่ะอันนั้นชอบกินเด็กอ่ะโอเคมาก ปกติเราชอบอะไรบ้าง
เคยอยู่วงบอยแบนด์วงเดียวกับ
อ้าวเอาเอาอ่ะไปไปเอาเพลงอะไร เอาเพลงเดียวกันเลยมา
เคป๊อปก็ได้นะฮะ
เอาเอาเคป๊อปอะไรก็ได้ เอาที่มันไอ้เบสมันหาทันอ่ะ อืมเออแป๊บแป๊บแต่ก่อนชื่อวงอะไรเผื่อไปเปิดเปิดย้อนดูได้
เฟสต้า
อ้าวเฟสต้าต่อเบบี้มาเลยอืมไอ้นั่นบอกกูโชคดีมากได้มึงง่ายกว่า
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ